เย็นนี้ใครว่างๆก็แวะไปที่ชมัยมรุเชษฐ์หน่อยนะจ๊ะ วันนี้ก็คงจะล่อกันเรื่องนี้แหละจ้ะเอาล่ะท่านผู้ชม 11,220 คนในเวลานี้อย่าลืมกดไลค์เราด้วยนะจ๊ะเพื่อเปิดการมองเห็นทีนี้มันลามแล้วค่ะ ไฟลามทุ่งค่ะ ยังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมคะเข้าใจคำว่าไฟลามทุ่งไหมคะในทุ่งนานี้เนี่ยมันแล้งน้ำใจ แพทย์ไร้ใจมันก็มีนักการเมืองแล้งน้ำใจมันก็มากดังนั้นมันจึงแห้งผากค่ะพอเกิดประกายไฟขึ้นมาหน่อยหนึ่งมันจึงกลายเป็นไฟลามทุ่งวงการแพทย์เขาลุกขึ้นมาทั้งอดีตแพทย์แพทย์ปัจจุบันนักนิสิตนักศึกษาแพทย์ทั้งจุฬา รามามหิดลธรรมศาสตร์มขมอมชแม้กระทั่งโรงเรียนแพทย์ราชวิถีม.รังสิตเองก็ออกมาแพทย์ทุกคนตระหนักรู้ในความจริงเห็นและเป็นอยู่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อปกป้องครูบาอาจารย์และเพื่อนแพทย์ด้วยกันที่แพทยสมาคมค่ะมติแพทยสมาคมต้องเป็นมติผ่านความเห็นชอบจากทุกคนในที่ประชุมแล้วแต่นายกไม่อยู่นะคะ ดังนั้นมันเกิดไฟลามทุ่ง
อืม
มันไม่ใช่อยู่เฉพาะการต่อต้านหรือการต่อสู้ในวงการแพทย์อีกต่อไป
ครับ
มันเดินออกจากประตูโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะ
และนี่ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะนี่เป็นเรื่องการสู้กันระหว่างธรรมะกับอธรรม
ใช่ ตอนนี้แบบเดินออกจากประตูโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะ ประตูออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะ งานนี้ต้องเตรียมผีโลงเย็นได้แล้วนะคะหาคนแต่งไม่ได้ไปหาพี่เสก <laughs> พงศิษฐ์รออยู่ <laughs> ไปดูว่ามันเดินออกไปอย่างไรคนที่ทำงานใกล้ชิดคุณหมอประสิทธิ์ คนที่รู้จักอาจารย์หมอประสิทธิ์ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา ถ้าหากมีรูปคู่อย่างหมอวีก็จะขึ้นรูปคู่ยืนเคียงข้างคุณหมอประสิทธิ์ ถ้าไม่มีรูปคู่เขาก็จะเขียนประกาศว่ายืนเคียงข้างคุณหมอประสิทธิ์และแพทยสภา
อ่า
โพสต์ทุกโซทั้งโซเชียลทั้งโซเชียลนี่เป็นไฟลามทุ่ง อย่าจงปิดฟ้าด้วยฝ่ามืออย่าปิดฟ้าด้วยฝ่ามือเด็ดขาดค่ะคุณปิดฟ้าด้วยฝ่ามือไม่ได้ค่ะคุณต้องได้ยินได้เห็นได้ฟังค่ะเพราะนี่คือศิลปินแห่งชาติอย่างน้อย2คนที่อยู่ในวงการศิลปินนะคะอีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ถาวรโกอุดมวิทย์ท่านใช้วิธีการถ่ายรูปคู่จะให้ดูภาพท่านอาจารย์ถาวรกับท่านอาจารย์ถาวรก่อนให้ดูภาพอาจารย์ถาวรก่อนนะคะนั่งถ่ายรูปคู่ในเช้าวันนี้กับคุณหมอกับอาจารย์พิษณุสุพรรณิมิตรนะคะ รูปนี้ คือกำลังจะไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราช
ครับ
ทั้งสองท่านซ้ายมือคืออาจารย์พิษณุสุพรรณิมิตรขวามือคือศาสตราจารย์ถาวรโกอุดมวิทย์และทั้งสองท่านคือศิลปินแห่งชาติ นะคะและยังมีผลงานอยู่ในปัจจุบันและเป็นศิลปินชื่อดังมาก
ครับ
แต่งตัวเสร็จนัดเจอกันกำลังจะไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากำลังจะเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐานะคะขณะกำลังรอเข้าเฝ้า คือศาสตราจารย์ถาวรโกดมวิทย์เนี่ยยังไม่ได้มีภาพคู่กับคุณหมอประสิทธิ์เพราะว่ายังไม่ได้คือยังไม่ได้พบหมอ
ยังไม่
ไม่
ไม่ได้พบหมอ
เคยพบแพทย์ ดังนั้นจึงขอถ่ายรูปกับเพื่อนที่พบแพทย์
อ่า
ก็บอกเอามาจับถ่ายรูปคู่กัน
อ่า
ส่งไปพี่ปองดู แล้วบอกว่ายืนเคียงข้างหมอประสิทธิ์ใช่ไหมคะครับ ครับ
ก็ถ่ายรูปกับคนที่ยืนเคียงข้างหมอประสิทธิ์แปลว่ายืนเคียงข้างหมอประสิทธิ์ด้วยแต่ยังไม่ถึงคิวพบแพทย์
นี่นะคะ ใช่คือต่อเป็นแถวแถว ยังไม่ถึงคิวพบแพทย์คือตอบแถวแถวไปทำบุญอะแบบทำบุญแล้วมือแตะกัน
แตะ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 กวดน้ำกวดน้ำเออ
แตะแตะกันแตะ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 กันแตะแตะกันเอาละเกิดการแตะกันแล้วนะคะทีนี้ไปดูภาพอาจารย์พิษณุ อาจารย์พิษณุสุพรรณนิมิตเนี่ยท่านเป็นครูบาอาจารย์จนถึงปัจจุบันนี้ท่านเป็นศิษย์อาจารย์ศรี แล้วท่านก็เป็นนักเขียน ท่านเป็นนักวาดรูปท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ และท่านเป็นนักพูดที่มีวาจาที่คมกริบมาก ถ่ายกันที่โรงพยาบาลศิริราช อาจารย์พิษณุสุพรรณนิมิตค่ะท่านก็ขึ้นโพสต์ในวันนี้นี่เข้าสู่วงการศิลปินแล้วนะ
อืม
แล้วถ้าอาจารย์สองท่านนี้ลุกขึ้นโพสต์นะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวมีลูกศิษย์ลูกหาตามมาเป็นพรวน
ลูกศิษย์มาเยอะแยะเลยอืม
ขออนุญาตศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา ที่จะนำรูปท่านมาลงเพื่อยืนยันว่าผมยืนเคียงข้างคุณหมอและแพทยสภาครับ เห็นไหมใครมีก็ทีนี้พออย่างนี้พอภาพนี้ขึ้นปุ๊บกลับไปดูอีกทีหนึ่งอาจารย์ศาสตราจารย์ถาวรเลยถ่ายรูปคู่กับอาจารย์พิษณุไง
อืม
เลยบอกเอ้า อาจารย์พิษณุ พี่ขึ้นแล้วเหรอพี่ขึ้นรูปไปเหรอผมไม่มีผมขอนั่งถ่ายรูปกับพี่กันละกันจะมีเป็นที่บังภาพนี้ไง ในวันนี้ ในวันนี้ พุทธิพงศ์ปุณกันลูกชายคุณหมอเหลือพรค่ะ คุณหมอเหลือพรก็ดิฉันคงไม่ต้องอธิบายดิฉันไม่ค่อยอยากที่จะ พี่ปองจะไม่ค่อยอยากที่จะไปให้เรื่องราวต่างๆไปข้องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ใครมากล่าวหาได้ว่าพวกเรานี่โหนเจ้าไม่ค่ะ เรารักค่ะแต่เราไม่ถนัดการโหนค่ะนะคะคุณพุทธิพงศ์ปุณกันเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้มาหลายครั้งหลายหนและใช้ภาพนี้ ซึ่งเป็นภาพที่พี่ปองจะไม่ค่อยนำมาใช้อันนี้ต้องที่นำมาใช้เพราะว่าคุณพุทธิพงศ์ใช้
ครับ
คือตอนนั้นเราจะบอกว่าคุณหมอกลายเป็นเทวดาตอนวันนั้นเนี่ยนะคะแล้วจะมีภาพว่าเทวดาลงมาเสร็จจากภารกิจแล้วก็ลงมานั่งรถบักกี้กลับนะคะ
อ่า
ท่านเนี่ยผู้ซึ่งทำหน้าที่เนี่ย เข็นรถที่กับพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นเวลายาวนานนะคะและถึงวันสุดท้ายท่านก็ทำหน้าที่ส่งเสด็จโดย
อืม ครับ
ประคองพระบรมโกศใช่
ประกอบพระบรมโกศใช่
วันนี้คุณพุทธิพงศ์ปุณกันบุตรชายของคุณหมอเหลือพรปุณกันค่ะ เขียนว่าความเชื่อมั่นความเชื่อถือไม่ได้สร้างมาเพียงวันเดียว ความเชื่อถือจากสาธารณะมักเกิดขึ้นจากการสะสมคุณงามความดีความซื่อสัตย์สุจริตและผลงานเป็นที่ประจักษ์ อาจต้องใช้เวลาตลอดชีวิต ดังนั้นจากเรื่องที่เกิดขึ้นในการตรวจสอบความถูกต้องและความเป็นธรรมในแต่ละเรื่อง ผู้ที่เป็นผู้รับผิดชอบการดำเนินการเรื่องสำคัญนอกจากผลลัพธ์ที่ออกมาว่ามีความน่าเชื่อถือมากหรือน้อยแล้วหลักๆจะอยู่ที่คณะกรรมการประสบการณ์และความเชื่อถือของคณะกรรมการนั้นๆเป็นสำคัญ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นในหน้าที่การงานของตัวเองมาอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นที่รู้จักกันมายาวนานได้รับผิดชอบในตำแหน่งสำคัญมากมายได้แสดงฝีมือและความตั้งใจที่ดีมาตลอดยกตัวอย่างเช่น ท่านได้เคยดำรงตำแหน่งคหบดีคณะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านได้เคยดำรงตำแหน่งคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล และที่สำคัญที่สุดในวันที่คนไทยทั้งประเทศได้ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คุณหมอท่านนี้เป็นหนึ่งในสองคนที่ได้ขึ้นถวายความรับผิดชอบอัญเชิญพระโกศทองใหญ่ตลอดเส้นทางจนถึงมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเชื่อว่าคนไทยหลายคนคงรู้จักชื่อของศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลผู้ทำหน้าที่สำคัญในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศด้วยการประคองพระโกศทองใหญ่ในพิธีอัญเชิญพระบรมโกศในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลเดชคุณหมอประสิทธิ์ได้ให้สัมภาษณ์สุดประทับใจว่าจะขอเป็นสองมือที่ทำหน้าที่นี้แทนคนไทย 68 ล้านคนนั้น ผมพุทธิพงศ์ปุณกันเชื่อมั่นและศรัทธาในคุณหมอประสิทธิ์ครับ เราจะสนับสนุนคนดีผมเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนคนไทยอีกจำนวนมากที่เชื่อมั่นและศรัทธาในคุณหมอ แล้วติดแฮชแท็กความจริงมีหนึ่งเดียวแฮชแท็กคนดีต้องมีที่ยืนแฮชแท็กช่วยกันสนับสนุนคนดี นี่คือบุตรชายนายแพทย์เหลือพรปุณกันในนามพุทธิพงศ์ปุณกันค่ะ คุณวิทยามุตตมระ ซึ่งก็เป็นอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ เลขานายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ ทำหน้าที่โฆษกบนเวทีกปปส. เป็นผู้อำนวยการบลูสกาย ทำรายการอยู่กับแนวหน้า ในช่วงของวันจันทร์และวันศุกร์นะคะ แล้วก็ทำอยู่ในท็อปนิวส์ด้วย ทำบริษัททัวร์ Around the World เป็นนักกีฬาทำหลายอย่างแต่หัวใจเนี่ยยังคงยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ยังมีการเมืองอยู่ในหัวใจ คุณวิทยามุตตมระเขียนเอาไว้ว่าแพทยสภาเป็นองค์กรวิชาชีพผู้ออกใบอนุญาต เพิกถอนและลงโทษแพทย์ รู้กันไปด้วย เป็นผู้ออกใบอนุญาตเพิกถอนและลงโทษแพทย์ตามหลักมาตรฐานความรู้และจริยธรรม สภาทนายความก็เช่นกันดูแลวิชาชีพทนายแต่ สมาคมทนายความ นั้นเอามาอ้างอิงอะไรไม่ได้ไม่มีความหมาย เข้าใจปะ
เข้าใจ คือสมาคมทนายความก็มีนายกสมาคมชื่อนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์
ที่มันกล่าวว่าพวกหมอทั้งหลายที่ออกมาแถลงการอ่ะ เดินออกไปแล้วทิ้งนกหวีดเอาไว้ลืมนกหวีดทิ้งเอาไว้
เขาออกมาอธิบายแล้วนะว่าไม่ได้
เขาบอกไม่ได้ทำไม่ได้พูดเลยแล้วด่า
พูดเลยไม
PPTV ว่า PPTV เอาไปทำไมเอาออกเดี๋ยวนี้นะ
่ได้แถลงต่อนักข่าวนะไม่ได้แถลงต่อหน้าสื่อมวลชน
นักข่าวคนอื่นๆที่เอาไปเขียนเนี่ยเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
นะ
ลบเดี๋ยวนี้นะ PPTV รีบลบเลยคนอื่นรีบลบเลยเรายังไม่ลบ
แล้ว นักข่าวเอาประโยคนี้มาจากไหนอะ
เอามาจากไหนอ่ะ เอามาจากไหนอ่ะ ในฐานะที่ฉันเป่านกหวีดเนี่ยเธอเอามาจากไหน ค่อยมาพูดกันละกันแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้ ท่านผู้ชมทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมบทบาทแต่ละคน แพทยสภาเป็นผู้ออกใบอนุญาต จบหมอแล้วเนี่ยเป็นหมอยังไม่ได้ต้องมีใบประกอบโรคศิลป์
อ่า
แล้วก็เพิกถอนได้ไงลงโทษแพทย์ได้ถ้าแพทย์ทำผิดไง ตามหลักมาตรฐานความรู้ซึ่งมาคู่กับจริยธรรม ถ้าเรามีหมอไม่มีจริยธรรมเราอยู่ได้ไหมคะท่านผู้ชม สภาทนายความก็เช่นกันดูแลวิชาชีพทนายความทนายความคนไหนไม่ดีเราก็ถอนไป
อืม
พิชิตชื่นบานไง
คือทนายความจะประกอบอาชีพว่าความและต้องมีตั๋วทนายจากสภาทนายอ่า
แต่สมาคมทนายความ เอามาเป็นสาระอ้างอิงอะไรไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีความหมายค่ะ
แต่สมศักดิ์ตั้งมาเป็นกรรมการ1 ใน 10 คนเรื่องนี้นะ
แล้วคิดดูแล้วกันว่าสมศักดิ์เป็นคนยังไงกรรมการ1 ใน 10 คนเนี่ยมันเป็นยังไงท่านผู้ชมคิดดูเอากันละกันเอาน้ำหนักชั่งตวงวัดกันก็แล้วกันติดแฮชแท็ก
เออ
save แพทยสภา